ทุกคนตอนนี้อีจง Channel ตัดภาพมาที่ท่ารถทัวร์หมอชิตนะครับ วันนี้มาจัดการนครชัยแอร์2คันก่อนเรนูนคร1ละแล้วก็อีกคันนู้นนครพนมไปละ ส่วนอีกคันหนึ่งเพิ่งมาเป็นสวัสดีอีสาน VIP ม4ขอครับโทษที เห็นคาดเหลืองนึกว่า VIP สวยงาม มาครับกรุงเทพตากบขสม1ขอ ด้านหลังเป็นกรุงเทพนครพนมครับของเชิดชัยทัวร์ ลงเวลาอยู่นะ สวยงามอีกตัวนะครับกรุงเทพร้อยเอ็ด ดอนตาล ของบริษัทเชิดชัย ตัวถังใหม่ๆเลยนะ เบาะก็ใหม่โอ้โหใหม่ทั้งคันเลย กรุงเทพร้อยเอ็ดดอนตาลม4ขอไข่ครับ มาด้วยกรุงเทพโขงเจียมวัฒนาสาครม1ขอพิเศษครับ โอ้โหสวยจริงๆ ส่วนด้านนี้กรุงเทพบุญดลิกครับบขสส่งเข้าประกวดม4พอพิเศษ ก็สมบัติทัวร์ส่งเข้าประกวด งามยิ่ง ตูดต่อตูดสวยงาม แอร์อุดรครับเจ้าพ่ออีสาน แอร์อุดรเจ้าพ่ออีสานมาแล้ว โคตรสวยเลยครับ อันนี้วางเบาะ2-1นะ มีทีวีผ่านดาวเทียมด้วย เบาะเขากว้างครับคันนี้ยี่ห้อนี้ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องความกว้าง ขาดไม่ได้เลยกรุงเทพแม่สอดต้องบขสนี้ จัดเต็มมาเลยม1ขอชั้นเดียวนะไปตาก ส่วนคันนี้ม1ขอพิเศษไลออนโค้ดลงเวลายังไม่ออกนะ จอดให้เราชมความงามอยู่ มาด้วยพี่ใหญ่สมบัติทัวร์15 เมตรม4ขอกรุงเทพเชียงของ ม.1 ขอวันนี้สมองเป็นอะไรวะเนี่ย เบาะใหม่ด้วยนะกำมะหยี่สีแดงโอ้โหโคตรน่านั่งเลย ล้นจอไปเลยนะ15 เมตรบขส.กรุงเทพสวรรคโลก999มาเอง12 เมตรแต่เปี่ยมด้วยคุณภาพนะตัวนี้ตัวแรงเลย โอ้โหกรุงเทพสวรรคโลก ดูเท่าไหร่กันไม่เบื่อนะครับรถทัวร์ผมสำหรับส่วนตัวนะ เรายังไม่สวัสดีนะแต่สวัสดีอีสานมาแล้ว นี่คันนี้เรื่องไฟไม่ต้องบอกพี่จัดเต็มนะไฟสวยมาก สวัสดีอีสานคันนี้ไปบึงกาฬนะครับกรุงเทพบึงกาฬม.4 ขอพิเศษวางเบาะ21ด้านล่าง22เรื่องไฟขอให้บอกสวัสดีอีสานนี่ไฟสวยจริงๆด้านหลังติดตุ๊กตามิชลินด้วยนะครับ ตามติดๆด้วยสวัสดีอีสานนะครับพี่ไปแล้วน้องมา คันนี้กรุงเทพ หนองบัวสังคม สังคมคืออะไร มาดู สังคมหนองบัวน่าจะเป็นอำเภอหนึ่งเนาะม.4 ขอพิเศษ2วางเบาะ21ด้านล่าง22เรื่องไฟขอให้บอกสวัสดีอีสานสวยอีกแล้ว มาอีกครับกรุงเทพอุบล สหพันธ์ครับตอนนี้ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับสหพันธ์101แต่เป็นรถสายอุบลม.4 พ่อ วางเบาะ21พรีเมียมมาเลย ส่วนอีกคันกรุงเทพเชียงใหม่999นะครับม.4 ขอไข่วางเบาะคู่ ตัวนี้ถึงจะไม่ใหม่ไม่เก่าแต่ตัวนี้เขานิ่มนะได้ชื่อว่าในช่วงล่างนิ่ม นี่อ่ะ กรุงเทพอุบลพรีเมียมของสหพันธ์เขานะคันนี้ นี่เราย้ายมุมมาใน ขนส่ง ด้านนี้จะมีกองทัพสวัสดีอีสาน2คัน999 2คันสมบัติทัวร์เชียงของอีก1คัน แล้วก็อีกคันหนึ่ง999เหมือนกันนะครับ รอกันเป็นตับๆส่วนด้านนี้ก็จะนอนรออยู่ก็มีสมบัติทัวร์กรุงเทพเชียงของ999มีสหพันธ์ คันนี้กรุงเทพปักเซครับกำลัง เข้าวินนะฮะ กรุงเทพปักเซก็ไปลาวนะม.1 พอพาน พิเศษแต่วางเบาะคู่นะครับ ส่วนคันนี้กรุงเทพตาก คุ้นๆว่าเหมือนคันเมื่อกี้หรือเปล่า ม.1 ขอไข่ พอไปอัดกันอยู่ตรงนั้น โอ้โห แน่นมากวันนี้ ส่วนคันนี้ต้องใช้ความระมัดระวังและจักรยานในการรับชมนะฮะ วิจารณญาณ เพราะว่ามันเป็นรถกรุงเทพกระนวนบ้านแพงนะ เราคนไม่มีเงินนะ บ้านแพงเราคงไม่ได้ซื้อ หยอกๆนะครับล้อเล่นบ้านแพงก็เป็นอำเภอหนึ่ง ไม่เกี่ยวกับบ้านราคาแพงนะ แต่ว่าคนรถทัวร์ก็จะชอบหยอกกัน เราย้ายมาด้านนี้จะมีกรุงเทพอุบล เดากันว่าบริษัทอะไรเอ่ยม.4 พอ๋อของ สหพันธ์คันเมื่อกี้นะ ที่จอดลงเวลาอยู่ ส่วนคันนี้ไม่ได้ไปไหนทั้งนั้นนะครับ ยกของในหมอชิต สำหรับ รถทัวร์วันนี้นะเราขอจบด้วยรถนอนพิเศษกรุงเทพเขมราฐ15 เมตรม.1 กเบาะรังผึ้งโอ้โหโคตรสวยเลย เบาะสวยมาก โอ้โห ยังกับพี่น้องสมบัติทัวร์เลยเนี่ยแต่เบาะสวยมากเลยรังผึ้งวางเบาะ21กรุงเทพเขมราฐ รุ่งเรืองทัวร์ สวยครับสวยคันนี้สวยให้10 คะแนนเลยฮะ ขอจบด้วยกรุงเทพภูเรือครับ อันนี้เอาสั้นๆก่อนนะครับแอดรีบครับ กรุงเทพภูเรือจอดช่องสุดท้ายเลย ช่วงนี้กำลังหนาวนะไปเที่ยวภูเรือกัน ด้านนี้ก็เป็นกรุงเทพอุทยาน ก็ขอบคุณที่ตามรับชมนะครับยังไงขอฝากช่องไว้ด้วยทำให้คุณคิดถึงรถทัวร์ก็ทำให้ ยังไงล่ะกด Subscribe กดติดตามกดช่องให้ด้วยนะกดกระดิ่งมีอะไรก็กดไปนะขอบคุณนะครับผม สวัสดีครับ แถมครับแถมซันบัสให้อีกหน่อยนึงฮะ นี่ซันบัส2ชั้นครับผ่านภูกระดึงด้วย อันนี้แถมนะครับแถม อ๋อแถมอีกหนึ่งฮะสมบัติทัวร์กรุงเทพเชียงใหม่ครับ สาย18นะฮะ แถมครับอันนี้แถม 18-19 กรุงเทพเชียงใหม่สมบัติทัวร์ม.4 ขอ อันนี้แถมครับแถม มาเลยครับ 18 19